เฮดังๆ กองทุนหมู่บ้าน เตรียมได้เงิน สองแสน บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายรักพงษ์เส้งเจริญผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้าน และชุมชนเมืองแห่งชาติ หรือสทบ ก็ได้เปิดเผยว่าขณะนี้คณะอนุกรรมการกลั่นกรองแผนงานโครงการกรอบวงเงินฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม วงเงิน สี่แสนล้านบาท ได้เห็นชอบโครงการยกระดับเศรษฐกิจชุมชนด้วยการสร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้เพื่อบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจ จากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อย และจากนี้จะเสนอที่ประชุมครม.พิจารณาเห็นชอบในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ สำหรับโครงการนี้ สทบ.ได้ขออนุมัติเงินให้กับกองทุนหมู่บ้าน เจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่ แห่งทั่วประเทศ กองทุนละ สองแสน บาท วงเงินรวมประมาณ หนึ่งจุดหก หมื่นล้านบาท เพื่อให้กองทุนและชุมชนในหมู่บ้านทั่วประเทศ นำไปสร้างรายได้เพิ่มให้กับคนในชุมชน ในช่วงที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เบื้องต้นได้กำหนดแนวคิดในการเสนอโครงการของกองทุนหมู่บ้านทั่วประเทศไว้ สาม แนวทาง คือ โครงการที่เกี่ยวข้องกับการสร้างอาชีพในชุมชน โครงการที่เกี่ยวข้องกับการสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชน และโครงการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชน ส่วนการค้าขายสินค้าระหว่างชุมชน สทบ.กำลังวางแผนที่จะช่วยพัฒนาแอปพลิเคชัน และระบบการค้าออนไลน์เพื่อสนับสนุนการค้าขายระหว่างชุมชนต่อไป โครงการนี้ทางคณะกรรมการกลั่นกรองจะเสนอให้ครม.พิจารณาโครงการ และหากได้รับการอนุมัติจากครม.แล้ว สทบ.จะให้กองทุนหมู่บ้านทั่วประเทศ เขียนรายละเอียดแผนงานของแต่ละกองทุนเสนอขึ้นมา เพื่อขออนุมัติเงินในส่วนนี้ คาดว่าจะสามารถเริ่มโครงการได้ในเดือนตุลาคมนี้ และมีระยะเวลาในการดำเนินโครงการ ห้า เดือนซึ่งโครงการจะแล้วเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อไป เพื่อกระตุ้นให้มีเงินลงไปในพื้นที่ ทั้งนี้ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ นายอนุชา นาคาสาย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี จะเดินทางมาตรวจเยี่ยม และมอบนโยบายให้กับสำนักงานกองทุนหมู่บ้าน ซึ่งจะได้มีการรับฟังนโยบายจากรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลการทำงานของสทบ.และจะได้หารือถึงแนวทางการพัฒนากองทุนหมู่บ้านทั่วประเทศ ให้มีความเข้มแข็งมากขึ้น สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ